ยินดีต้อนรับทุกท่านพบกับสาระดี by tc podcast พบกับสาระความรู้เทคนิคที่ใช้ได้ในชีวิตประจำวัน
สวัสดีครับ ต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกเรื่องราวรอบตัวเรากันนะครับ บางทีเราก็มองข้ามเรื่องใกล้ ๆ ตัวไป อย่างเรื่องกรมศิลปากรเนี่ย หลายคนอาจจะนึกภาพแค่ว่า อ๋อ หน่วยงานที่ดูแลของเก่า เก็บของเก่า
ใช่ค่ะ ภาพจำส่วนใหญ่จะเป็นแบบนั้น
แต่จริง ๆ แล้วเนี่ยบทบาทเขามีอะไรมากกว่านั้นเยอะเลยนะครับ แล้วที่สำคัญมาก ๆ คือมันดันไปเชื่อมโยงกับเรื่องซอฟต์พาวเวอร์ที่เราคุยกันเยอะ ๆ ช่วงนี้ แล้วก็เรื่องโอกาสทางเศรษฐกิจด้วย วันนี้เราจะมาลองคุยเรื่องนี้กันดูครับ จากข้อมูลที่เราพอจะมี
ได้เลยค่ะ คือจริง ๆ บทบาทหลักของกรมศิลปากรเนี่ยก็คือดูแล ปกป้อง คุ้มครอง มรดกทางวัฒนธรรมของชาตินะคะ
ครับผม
ซึ่งก็คือทุกอย่างเลยตั้งแต่โบราณสถานที่เราเห็นเป็นตึกเป็นวัดเก่าๆ โบราณวัตถุที่ขุดเจอ ศิลปะวัตถุต่างๆ
อืมอืม
รวมถึงการบูรณะซ่อมแซม การจัดแสดงให้คนได้ดู ได้เรียนรู้ เผยแพร่ความรู้ แล้วก็ยังต้องทำวิจัยทางโบราณคดีอีกด้วยค่ะ ไม่ใช่แค่เก็บอย่างเดียวจริง ๆ
อ้อครับ คือไม่ใช่แค่เก็บเข้ากรุแต่ต้องทำให้มัน มีชีวิตชีวาขึ้นมา ให้คนเข้าถึงได้
ใช่เลยค่ะ ความท้าทายมันอยู่ตรงนี้แหละค่ะ คือต้องหาจุดสมดุลระหว่างการอนุรักษ์ให้มันดีที่สุด กับการเปิดให้คนทั่วไปได้เข้าถึง ได้ใช้ประโยชน์จากสิ่งเหล่านี้ด้วยค่ะ
เข้าใจเลยครับ งานไม่ง่ายเลยนะเนี่ย และล่าสุดนี่เห็นว่ามีข่าวการค้นพบใหม่ ๆ ที่แบบโหน่าสนใจมากเลยทำให้รู้ว่าบ้านเรานี่มีอะไรซ่อนอยู่อีกเยอะเลยใช่ไหมครับ
มีค่ะ มีเรื่องน่าตื่นเต้นเลย โดยเฉพาะที่ฮือฮามากๆ ก็คือการเจอโครงกระดูกมนุษย์ ที่ถ้ำดินเขาสามรอยยอดที่ประจวบอะค่ะ
ครับ ได้ยินข่าวนี้เหมือนกัน
คืออายุเขาตรวจมาแล้วนะคะ ประมาณ 29,000 ปี
โห 29,000 ปี
ใช่ค่ะ ถือว่าเก่าแก่ที่สุดที่เคยเจอในไทยเลย การค้นพบนี้มันแบบมันสำคัญมากนะคะ ไม่ใช่แค่เรื่องอายุอย่างเดียว แต่มันเหมือนเปิดโลกเลยค่ะ เปิดมุมมองใหม่ๆ เกี่ยวกับว่าคนยุคแรกๆในแถบนี้เขาอยู่กันยังไง ตั้งถิ่นฐานยังไง มันเหมือนเจอจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญของประวัติศาสตร์เราเลย
พอได้ยินตัวเลข 29,000 ปีนี่ขนลุกเหมือนกันนะ มันทำให้รู้สึกว่าแผ่นดินที่เรายืนอยู่เนี่ย โอ้โห เรื่องราวมันเก่าแก่ทับซ้อนกันมายาวนานกว่าที่เราคิดมากๆเลยนะครับเนี่ย แล้วที่อื่นๆล่ะครับ มีอะไรเด่นๆอีกบ้างไหม
ก็มีที่โคราชค่ะ แหล่งโบราณคดีโนนพลล้าน อันนั้นก็เจอโบราณวัตถุสำคัญสำคัญ เยอะเหมือนกันทั้งพวกเครื่องปั้นดินเผา เครื่องถ้วย เครื่องสำริดต่าง
อ๋อ โคราชนี่ก็เป็นพื้นที่สำคัญทางประวัติศาสตร์อยู่แล้วด้วย
ๆ ใช่ค่ะ ของที่เจอใหม่ๆ นี้ก็ยิ่งตอกย้ำไปอีกว่า เออ พื้นที่นี้มันต้องเป็นศูนย์กลางอะไรสักอย่าง เป็นชุมชนโบราณที่สำคัญมากๆทำให้ภาพประวัติศาสตร์ท้องถิ่นมันชัดขึ้นไปอีก แล้วก็มีอีกอันที่น่าสนใจคือเป็นงานของกองโบราณคดีใต้น้ำ
ในทะเลก็มีเหรอครับ
มีค่ะ ล่าสุดเขาเจอสมอเรือเหล็กอายุ100กว่าปี สมัยรัตนโกสินทร์ที่อ่าวชุมพร
ครับ
อันเนี้ยก็เป็นหลักฐานชั้นดีเลยนะที่บอกเราว่า เออ ทะเลแถบนั้นมีการค้าขายทางเรือที่คึกคักนะในอดีต เชื่อมโยงเรากับโลกภายนอก
วัตถุดิบชั้นดีเลยนะครับ ทั้งเรื่องราว ทั้งตัวของที่ที่เจอ ซึ่งก็น่าจะตรงนี้แหละมั้งครับ ที่มันไปเชื่อมกับเรื่องซอฟต์พาวเวอร์ที่กำลังฮิตๆกันอยู่อะ คือพยายามเอาสินทรัพย์ทางวัฒนธรรมพวกนี้แหละ มาสร้างมูลค่าเพิ่มทางเศรษฐกิจ ถูกไหมครับ
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ แนวคิดหลักของซอฟต์พาวเวอร์จริง ๆ ก็คือการใช้พลังทางวัฒนธรรมนี่แหละ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราว ประวัติศาสตร์ ศิลปะอาหาร หรือวิถีชีวิตต่างๆ ของเรา มาสร้างอิทธิพล สร้างความน่าสนใจดึงดูดคน แล้วก็แน่นอนเป้าหมายสำคัญก็คือสร้างรายได้ทางเศรษฐกิจด้วย
ครับ
มันคือการมองมรดกเหล่านี้ ไม่ใช่แค่ของเก่าเก็บไว้ดูเฉยๆ แต่เป็นเหมือนสินทรัพย์เป็นต้นทุนสำหรับอนาคตเลยค่ะ
ซึ่งตอนนี้ก็เริ่มเห็นโครงการเป็นรูปเป็นร่างออกมาแล้ว อย่างเช่นงาน Splash Soft Power Forum 2025 ที่บอกว่าจะรวม 14 อุตสาหกรรมสร้างสรรค์มาเจอกัน หรืออีกอันที่ได้ยินบ่อยๆ คือโครงการ One Family One Soft Power หรือ OFOS
อ๋อ ค่ะ OFOS
ที่ตั้งเป้าจะฝึกทักษะคนไทยตั้ง 20 ล้านคน ให้มีรายได้เฉลี่ยปีละ 200,000 บาท อันนี้ฟังดูทะเยอทะยานมากๆเลยนะครับ
เป็นเป้าหมายที่ท้าทายมาก ๆ ค่ะ คือตัวเลข 20 ล้านคนกับรายได้ 200,000 บาทต่อปีจาก Soft Power เนี่ย นอกจากเรื่องการฝึกอบรมแล้วนะคะ ความท้าทายที่อาจจะใหญ่กว่า คือเรื่องการควบคุมคุณภาพของสิ่งที่จะทำออกมา
ครับคุณภาพ
แล้วก็การหาตลาดรองรับ การสร้างแบรนด์ให้เป็นที่ยอมรับในระดับโลก คือไม่ใช่แค่เราทำได้ผลิตได้ แต่ต้องขายได้ด้วย แล้วก็ต้องมีมาตรฐานที่ดีพอด้วยค่ะ รวมถึงพวกการโปรโมทในเวทีใหญ่ ๆ อย่างที่เขาไปเทศกาลหนังเมืองคาน หรือจัดงาน Thailand Travel Mart Plus TTM Plus ที่ตั้งเป้าไว้เป็นหมื่นล้านบาท พวกนี้ก็ต้องใช้กลยุทธ์ที่แข็งแรงจริง ๆ แล้วก็ต้องทำต่อเนื่องด้วยค่ะ
แสดงว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยการค้นพบต่างๆ ของกรมศิลปากร กับการที่รัฐพยายามผลักดันเรื่องซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องที่แยกกันเลย แต่เป็นสิ่งที่ต้องไปด้วยกันมาก ๆ เลยนะครับ เหมือนกับว่ากรมศิลปากรหาวัตถุดิบ หาเรื่องราวดี ๆ มา
ใช่ค่ะค่ะ
แล้วนโยบายซอฟต์พาวเวอร์ก็คือเอาสิ่งเหล่านี้มาปั้นมาต่อยอดให้ขายได้ในโลกปัจจุบัน
ถูกต้องเลยค่ะ เหมือนกรมศิลปากรเป็นผู้ดูแลขุมทรัพย์ เป็นต้นทาง และนโยบายซอฟต์พาวเวอร์ก็คือการเอาขุมทรัพย์นั้น มาเจียระไนมาหาทางสร้างมูลค่าเพิ่มในยุคนี้ ซึ่งจริงๆ ตรงนี้มันก็อาจจะเป็นโอกาสสำหรับหลายๆ คนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนทำงาน นักศึกษา หรือว่าใครที่กำลังมองหาช่องทางหารายได้เสริมอยู่
อ่า ใช่ใช่
คือถ้าเราเข้าใจรากเหง้า เข้าใจเรื่องราวพวกนี้ดีๆ มันอาจจะปิ๊งไอเดียธุรกิจ หรือบริการอะไรใหม่ๆ ที่ใช้ประโยชน์จากวัฒนธรรมที่เรามีอยู่ก็ได้นะคะ
เรามีอยู่แล้วรอบตัวเรานี่เอง งั้นคำถามสำคัญที่น่าจะชวนคิดต่อยอดจากที่เราคุยกันมาทั้งหมดในวันนี้ก็คือ ในเมื่อเรารู้แล้วว่าเรามีสมบัติ มีเรื่องราวดีๆ ซ่อนอยู่มากมายเลย ทั้งในดิน ในน้ำ ในวัฒนธรรม แล้วก็มีนโยบายมีการสนับสนุนอยู่ระดับหนึ่งแล้วเนี่ย แล้วคนทั่วไปล่ะครับ โดยเฉพาะคนรุ่นใหม่หรือคนธรรมดาธรรมดาที่อยากจะสร้างโอกาสให้ตัวเองเนี่ย จะเข้ามามีส่วนร่วมยังไง จะหยิบจับสิ่งเหล่านี้มาต่อยอดให้เกิดประโยชน์จริง ๆ ทั้งกับตัวเองแล้วก็กับสังคมโดยรวมได้ยังไงบ้างครับ มันต้องมีทักษะอะไร หรือต้องมีมุมมองแบบไหน ที่จะเปลี่ยนมรดกเหล่านี้ให้กลายเป็นโอกาสที่จับต้องได้จริง ๆ
ไปนะคะ เพราะจริง ๆ แล้วสมบัติล้ำค่าเหล่านี้ มันไม่จำเป็นต้องถูกทิ้งให้ฝุ่นจับอีกต่อไปแล้วค่ะ ถ้าเรามีกลไกที่ดี มีช่องทางที่เปิดโอกาสให้คนเข้ามามีส่วนร่วมอย่างสร้างสรรค์ โปร่งใส แล้วก็มีการสนับสนุนที่เหมาะสมนะ กรมศิลปากรก็จะเป็นได้มากกว่าแค่คนเฝ้าของเก่า แต่จะเป็นเหมือนจุดเริ่มต้น เป็นพลังสำคัญเลยที่จะปลดล็อกศักยภาพทางเศรษฐกิจ ที่มันมาจากรากเหง้าวัฒนธรรมของเราเองได้แบบว่ามหาศาลเลยทีเดียวค่ะ